เออ มีเวียกอยู่ห้านบ่ อ่า
มาสองอันนั้นดิ เข้าหอดซอยวัด
เลยเนาะเลยพี่น้องเอ้ย ไปนอนได้หลายนอนได้หลายตู้เลยนี่
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันคือเก่า นี่เด้อยู่เฮือนของอัน น้องน้ำใสเพิ่นมานี่ป้าเครื่องปลูกของพังแล้วเนาะ ต้นม่วงพี่น้องพุ่น พอดีว่าทางบ่แสนเพิ่นสั่งทรายมาพี่น้องเอ้ย อ่า ทรายแล้วก็อัน อิหยังแหละ อ่า เหล็กบ่ประมาณนั้นเนาะทางบ่คำก็ยังบ่ทัน อ่า อ่าฮู้นำเพิ่นปานใดพี่น้องป๊อย่างไปนี่ก็ระวังแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่เครื่องปลูกแล้วกกหมากเด่นแน่ อยู่แถวนี้พุ่นๆ ป๊ากกกัน ให้นี่ไปทางใด พุ่นบ่ ออกก่อน ออกก่อนพี่น้อง ออกก่อน <laughs>
เอาสบายดีสบายดีเนาะ
เออสบายดีเด้อ
ไหนบ่ วิทย์บ่เทเทอะไรขึ้นเลยเนาะ
เททางพุ่นเลยบ่นี่ อึ๊บ
ว้าว โอ้ อาติดกับมันก็ไม่เลยนี่
เพิ่มเลยเนาะ
ปอ ออกทางพี่เลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อ่า
บ่เป็นหยังบ่
ไก่แท้เนาะ
บ่เป็นหยังเนาะกันนี่ น้องน้ำใสมามาแดงก็ค่อยส่วนเข้าไป
เอาเอาเอา ไปเนาะ อันนี้หมูว่าใส่เลยเอาบ่ ตั้งไว้ก่อนบ่
บ่พอใส่ก็ยะ
เอาป้ามันนี่ก่อนบ่
ว่าวิทย์อยู่รถแต่นี้
ล่นออกทางเลยเนี่ยเนาะ
นี่เลยสิจังตั้งขึ้นยันอันมันเหยียบเงินเล็ก
เออ
เออ ชอบอยู่ได้เนาะโอ้ยกันไว้สิกันไว้
ตั้งกันนิดนึงเนาะ
รถเด้อรถเด้อ
จับประตูมาตะอยู่นี่ โดยสบายดีเด้อ
เด้อเด้อสบายดี
ได้รูปกันพี่น้องเลย
พร้อมๆกันเลยพี่น้องกันเนาะเพราะว่ามัน
ไปก่อนเอาขึ้นไปก่อนให้เราเหยียบสดกันเนาะ
อ่าจะค่ำ
แม่แม่
ค่ำได้เลย
อ่าเงินเงินเงินลวดห้าแล้ว
มาเซนเบิดแล้วบ่
นี่แต่เครื่องตัวนั้นนะ
อันนี้บ่บ่เป็นบ่เป็นเจ้าเดียวบ่
โอ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้มาก้อนตัวนี้
อ๋อ
อยู่ใกล้ป่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้คือจะใกล้เนาะตัวนี้เนาะ
คนละเจ้าใกล้แน่อยู่สวรรค์เลยตัวนี้
อืม
แต่ว่า
เพราะตัวนั้นเครื่องมันมีปัญหาเด้
ชิโน่นะ
ปกติกับมาฮอดแต่โดนละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจังน้อยก็ฮอดกันแล้วนี่กัน
อ่า
ใช่แล้วบ่เงินน่ะ
เอาแล้วผมลืมแล้วไปจักลืมไปจักบ่แซ่
แล้วคนลืม โอ้ยลืมกะดีกันเนาะ
เออ เอาลืมเนาะ
เดี๋ยว
ลืม
มาแล้วบ่เห็นว่ากันเนาะเฮ้ยกะสิ
มาลืมเลยนะ
แบบลืมอย่างอื่นใครอยู่เลยเนาะ
ลืม
ลืมเงินดิห้อย
บ่ได้เลยเนาะ
อะไรก็ โอเคเนาะ
หกแสนติ
อ๋อหกแสนเนาะ
หรือว่า
เป็นที่มีเนาะเอาได้เนาะ
หลัง
เอามันใกล้เด้แต่คือ
หลังใหญ่เนาะ เนาะ
ขึ้นเชนูพุ่นก็อีกราคา
ฮะ
หลังใหญ่หลายๆเนาะ
นึงเลยจ้ะ อ่า
อันนี้อยู่ใกล้เข้ามาอยู่บ้านเฮาเพลง
อยู่บ้านเฮาเท่าไหร่
อยู่บ้านนี่อันดับล้านล้านสาม
เป็นล้านมันจะ
ลั่นกลัวเออ
อืมประมาณล้านสาม
บ่จิตชื่อ แห้งคือหนึ่งชายคือหนึ่งสองละ
เนาะ โอ้ยโอเค
พอแล้วบัดนี้นะว่า
พ่อมาดีเนาะ
ว่าให้ละลายเลย
เออ เพิ่นให้อยากช่วงลายอยู่ได้นี่เนาะ
ลีกลีก
แม่เด้อ
อีกทาง
อ้าวขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวเขาก็จะชวนเข้าไปให้ในพุ่นพี่น้องเนาะ
หรือว่าเนี่ยคนนี้เดี๋ยวไปช่วยข้างนอกก่อน
อ่า อ๋อมันใกล้ทาง
เออส่วนเอาตัวข้างนอกนี่ก่อน
เออ
เพราะว่ารถมันก็หลีกได้อยู่เด้
แม่ไปได้อยู่ไปได้อยู่เพราะว่าก็แหละพี่น้องมันเหมือน
เออ จะมาลายถึงนี่นะ
ฮะ
มาลาย
มาหลายมาหลายมาดิ โอ้ย
มาบ่ครบได้ล่ะ บ่ครบไป
ตายแล้วไป
แม่พี่น้องเนาะ
โอเค
เนาะ
ถือว่าโอ้ยเนาะแต่ว่าบ้านเขาอยู่ใกล้ที่นี่ยอดเลย
อ้าวก็อยู่กันมีตู้พัน บ่ได้ฮอดหกแสนได้
โอ
มีมีแต่
้
ห้าบ่คือสี่นี่แหละว่านี่แหละ
แต่ว่าเพิ่นก็เอาตามระยะทาง
บ้าน
เออเขา
บ้านเฮาเป็นล้าน
แล้วก็ตามตามระยะ
ว่าแห่แพงเขาว่าแห่กระโดดไปครึ่งหนึงก็ได้
โอ้
คือแห่นี่ล้าน ล้านห้าบ่คือล้านแปดนี่แหละล้านแปดแห่นี่
เห็นคือเพลงว่ะ
เม็ดก้อนหนึ่ง
อ่าแห่มันสิ
อ่าเพิ่นลงเอานะเม็ดก้อนละห้าสิบพันกีบแล้วบัดนี้
เออเพราะว่า
ชายมันสบายบ่
อ่าห้าสิบพันกีบต่อเม็ดก้อนแบบนี้นะ
เพราะว่าลายอยู่นะนี่หลังบ่ใหญ่
อ่า
ชายนี่
เลยบัดนี้
จะว่าเพิ่นเอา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 แบบไหน
ดูดง่าย
ดูดดูดจากพืชเพิ่นบ่
เออกระดูดอ่าจากพืชคือกัน
แต่ว่าก็สิเอ่อสิยัง
แต่ว่าเฮนะมันก็
ใช่ครับงามคักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่ามันขมังพี่น้องเนาะมันสิคันว่าเฮาสิเอาเข้าไป
ไปน้องๆเพิ่นเด้อ
ไปพี่น้องเลยเนาะมีแต่ว่าถ้าทางอัน
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นเนาะ
อ่า ทางอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นมาส่ง เครื่องอีกเนาะขับไปนั่งถ่ายอยู่โฮมพุ่นละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนนั่น ป้าตะเฮือนเราเฮ็ดพุ่น อ่ากำลัง อ่าสิบุกได้เบิ่งเนี่ยเนาะนะ คือทางในนี่บุกเรียบร้อยเลยพี่น้องเลยเนาะ ลองเบิ่ง ชมก่อน อืม ทางในนี่เรียบร้อยแล้วบุกขัง เพิ่นสิเฮ็ดบ่อนนอนบ่เนาะ
โอ้ลืมเบิ่งเลย
คักคัก
ผมจิลืมเบิ่งได้นะ
อยู่ข้างในพุ่นบ่จิตเพิ่นเฮ็ดห้องนอนบ่
เพิ่นเพิ่นเข้าทางไหนน่ะ
ห้องนอนบ่นี่
เข้าทางนี้บ่
พุ่นแหละ
เออสูงเนาะ สูงเลยได้นี่
สิแม่นห้องนอนเนาะ
ของนอนกว้างเลยนี่เนาะ เออแต่ประตูเดียวเลยเนาะ
คักเด้อส่ำนี้ก็เนาะพออยู่เลยส่ำนี้ก็ได้
โอ้ยมันเบิดเท่านี้เนาะ
แต่ว่ามื้อนี้สร้างเพิ่น บ่ได้มาเฮ็ดเพิ่นว่าได้ยินเฒ่าแม่เพิ่นว่าอย่างไรรถตำบ่
รถตาม
รถตำทางบ่
รถตามทางมาพี่น้องเพิ่นบ่
แม่น กำลังมาย่าง กำลังพากันย่างอยู่
พอได้ยาก
ตอนแต่พักแล้วเนี่ยพักคะน้าบ่เฮ้ย
ข้างหน้าแม่นบ่
คะน้าแล้วเนาะ นี่ดิ โอ้เอามือพัดด้วยเนาะ อืม คัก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 พี่น้อง ผักคะน้าเนาะเอาโอเคพี่น้องมีแต่ว่าถ่าทั้งอ่าเครื่องก่อนเนาะถ่าเพิ่นมาส่งอีกก่อน อ่าที่ได้เปิดคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยจะสิฮดบ่
พูดช่วยเพิ่นซะพี่น้องเอ้ย เอามาบ่เข้ามาเพิ่นมากองใน
มา บ่คันสิเป็นมือกล้องเองจ้ะ
นั่งอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยเอานั่งรอท่าเพิ่นก่อนว่า
ระวังถ่ารถอัน
เอ้านั่งใกล้สายน้ำแล้วว่านี่ว่าหั่นนะ
ก็เจ้ามาส่ง เพิ่นเพิ่นเคยมาส่งบ่เนาะ เพิ่นเคยบ่
นั่งนั่งใกล้สายน้ำแล้วว่าเฮาคือบ่โพดช่วยหั่นนะ โอ้สบายอยู่เนาะนี่เนาะพ่อ
แป๊บนึงเด้อบ่จิตเด้อ
ได้บ่ คิดว่าฮดสิบ่
อ๋อเติมหมักถั่วตั้งเนาะ
เอ อ ฮดสิบ่ ฮะ
บ่ยากพอได้หดอยู่
เออฮดซอยเพิ่นก่อนสิ
ขึ้นไปต่อพอเพื่อลงมามันก็ อีกทั้งใน
เออแต่ละเทื่อพอต้องเฮ็ดนี่แม่นบ่
เออบ่คำสิไป
โดย
เออ
หายืนบน
คอยคอยหด
เออเอาเอาเออ เบิ่งมาครับ
โอ้ แบบนี้บ่
มือมือเดียวเลยแม่นบ่
โอ้ยคำหดพักหดมือเดียว
เออ
เดี๋ยวก็คอยหด
ขอให้สิเนาะ
ฉีดใส่ในนี่เลยบ่
โดย
โอ้
บัดใส่ฝุ่นเนาะก็ใส่บัวเอาน้ำปุ๋ยมาหดอ่ะ
น้ำปุ๋ยนี่บ่
ปุ๋ยชีวภาพเฮาใส่ขี้แบ้เด้
ปุ๋ยชีวภาพ
แบ้เปื่อยแล้วก็มาหดใส่บัวเลาะหดถมมัน
แต่ว่าบ่เคยฉีดยาเลยตัวนี้เด้
บ่บ่บ่ได้ใช้
เขียวงามเนาะขนาดบ่ได้ฉีดยา
เฮาเฮ็ดมือเดียวนี่เฮาฉีดบ่ได้
บ่
มีแต่คอยหดเอา
เออ
ใส่ขี้นกกระทาบ่จังซี้ขี้แบ้
งามเนาะเขียวกลุ่มกลุ่มพี่น้องเอ้ย
ปุ๋ยชีวภาพติ
ผู้เพิ่นปลูกเป็นนี่ก็งามเนาะเพิ่นปลูกเป็น
วันพุธนี่ก็ได้
บ่มีแมงมีหยังกัดเนาะ
ไปนั่งตลาดนัดเลยนี่
เอ
เก็บเอามา
อ
ตัวนี่มาไปขาย
พอดีเนาะพอดี ใกล้สิได้ขายแล้วอันนี้มันจะจักมือพอนี่ มันคั่วนี่ก็สิได้เป็นนี่ มันจะ
เจ้าหาวันนับแต่มือปลูก
จะหามือบ่
เออ
อืม
ในช่องมันก็เขียนบอกอยู่
แต่ว่า ระหว่างเป็นเครือกับเป็นตั้งไปนี่อันไหนได้กินไวกว่า
อันเดียวกัน
ประมาณเดียวกันมั้ง
หากแต่ว่าตอนนั้นเพิ่มเฮ็ดข้าง
เฮ็ดข้างเด้
แล้วเฮ็ดบ่ได้มือเดียวเลยครับบ่ปลูก
แต่ว่าอันนี้นะคือสิ
เขาปลูกคุมมันนี่มันเป็นหมากเลยแล้วบ่ได้ใส่ข้าง
ไอ้มันเปลี่ยนได้เลยเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
เออเห็นว่าคือปลูกบัวเจ้าในข้างนั่นนั่น
อืม
ได้มาทัวข้างแบบพอปลูกสองแถวอะไรไม่เชื่อหมวน้
โอ
มันขึ้นจังนอนนี่ก็เลยไปตัดไม้มาสั้นขึ้นให้มันขึ้น
โดยโดย น้ำทั่ว
น้ำก็แห้งเนาะน้ำเนาะ
เนาะน้ำแห้งน้ำมี ก็ถือว่าเกี่ยวอุดมชุ่มชื่นพี่น้องเลย อ่าอ่านี่ดิ เนาะ ครับพี่น้องเลย
สำคัญเนาะเดี๋ยวใช้ฝุ่นนั่นนะคันบ่ใช้นี่ใบเหลืองเขาเลย
แบบน้ำเพียงพอมันเนาะมันคัก
น้ำไก่สมดุลกับฝุ่น
งาม
น้ำหดนี่นี่แหละมันเอาน้ำปุ๋ยมาน้ำฝุ่นมาใช้บัดนี้
บ่
มันก็ชุ่ม
หมูมีหยังกัดหมูมีหยังต่อยเลยเนาะบ่จิต
น้ำหดน้ำ
ใบบักถั่วก็
อันนี้หมูที่ไข่เขาปลูกร้อยโก อีกสองเดือนเขาก็ได้ขาย มัดละสามพันเนี่ยเขาขายกัน
ก็
ครับเนาะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเนาะ
เขียวงามพี่น้องเลย
ให้ทางพ่อเพิ่นรดก่อน
เพราะต้องหาปลูกแนวมันขายง่ายแน่ ขายผักนี่เขาขายบ่ออกนี่แนวเน่า
อืม
อืม
กระดุก มันบัวไว้ที่ไข่อย่างเงี้ยนี่เขาบริขายก็เอามาทำน้ำเนี่ย
หน่อยหน่อย
มื้อหน้าไปขายต่อได้
หน่อย
พี่น้องเอ้ยตัว
คักเนาะ
นี่นี่
นี่แหละพี่น้องนี่เนาะ
ยา
ที่เครื่องปลูกแล้วมีทั่วทีบโดะน้ำนี่ อย่านางนี่บ่อยากปลูกอย่านางนี่เนาะ
เราได้พูดอยู่
พอได้พูดอยู่แล้ว
นะอะไรพี่น้องเลย
พุ่นมันมีแต่ก็รักษาไว้แล้วเนาะ
อืม
อย่านางอ่ะกำลังเขียวกำลังอ่อนก็ครับ แกงกับหน่อไม้โอ้หิวข้าววันนี้คิดถึงแกงหน่อไม้ดิ มันฮ้อน สดยามเที่ยงเนาะพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะมีอย่างเด้บัดนี้บัดเจ็ด มาอีกแล้ว โอ้
โคตรโคตรแท้นี่เฮ้อ
ปอยุงมาเป็นหลังเลยเนาะ
ถึงเสื้อบ่คำ
อ่ะ
ได้ป่ะนี่ ไปเฮือนไผนี่
เจ้าลี ไปทางใดเด้บัดนี้
รถดังเลยพี่น้องเอ้ยแม่
โอ้ รถไถ
เนาะ ยอด
อันนี้ว่าน้องน้ำใสป่ะพ่อนี่ โอ้น้องน้ำใส เริ่มเรียนแล้วบ่เอาสบายดีก่อนสบายดี
สบายดี
อ๋อเริ่มเรียนมากะ
เวียกเพิ่นเด้เวียกเพิ่นมากัน
หด พักใส่อันซอยทั้ง อ่าถ้าพอเพิ่นเลยพี่น้องเวียกประจำวันเฮาบ่แบบนี้
โดย
อืม
เพราะเวียกเพิ่นนี่มัน เฮ็ดเพื่อน้ำใช้เฉพาะ
โอ้หดพักแบบนี้บ่
พอเพิ่นเลิก ตื่นเช้ามาเพิ่นหดเลิกเรียนมาเพิ่นหด
อื มดีดีดีคือกันเนาะ
เพื่อหยังเพื่อหาหาเงินให้เพิ่นไปโรงเรียน
แม่นนั่นก็แม่นคือกัน
เหมือนพุทธนี่ เก็บเอาหมักทั่วนี่ไปขายได้เงินมากอะให้เพิ่นไปกินข้าวโรงเรียน
อื ม ไปโรงเรียน
สวนพอได้
คือเฮาไปโรงเรียนนี่มื้อหนึ่งถือไปจักพัน
สามพัน
สามพัน
โดย
อืม คือแต่ว่ากินข้าวเที่ยงนะเฮามากินอยู่เฮือนพี่แล้ววะ
โดย
อืม
ได้นะ
นี่เลยพี่น้องเนาะเวียกประจำวันของน้องเพิ่นก็ได้
วิ่งไปหดขึ้นเลยก็จำหัวผม
เออย่างย่างมาฮดด้วยก็ได้เดี๋ยวว่าสิถ่ายอืม
ไปนี่นี่ไปนี่เลยใช้นี่
ไปนี่ก็ได้เลยเออ
หด หดหัวพุ่นพอสิวิ่งสายสวย พอไปโลดไปโลด
อืมอืม
เออไปสิไปสิก็ได้
คือน้องเรียนอยู่ห้องใดก็เดี๋ยวนี้
ปห้า
ปห้าแล้วบ่
โดย
โอ้ห้องปห้าเลยพี่น้องเลยเนาะ
วิ่งไปหดคุ้มเลยลูก พอสิจับสายสวย
อืมระหว่างการรออันเพิ่นมาส่ง
เลย
มาแล้วแม่นบ่
ของเนาะ
มาแต่โรงเรียนแล้ว
โอ้
โดยโดย
กำลังหดพักบ่จิตเด้
เรื่องคนพักอยู่
เลิกเรียนมาเพิ่นแล่นเข้าสวนโลด
อืม โดยโดย เอาน้องน้ำใสสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยโดย
ตรงไหนพอได้นะ
เลิกเลิกแต่โรงเรียนเนาะ
โอ้นี่เลยพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นมักขี้แบไว้
อย่าร้ายมันของ ที่รถมันก็แบบ
มักขี้แบไว้เนาะ
มันรถผิวคอย
เอา ดีไปเนาะ
อ่าอืม คมซุมที่
อื ม หลายเนาะทั่วเบิดอันนี้เนาะ
โดย
พอปลูกสองร้อยคุ้มมะเขืออยู่นี่
ป่านนี้จังมาพี่น้องเอ้ย ก็เต็มรถ โอ้
สิ่งกับอ่า กระเบื้อง
ถือว่า อ่าโดดพอสมควรอยู่
หลายโพดเนาะเบิดจักล้านเด้
ดิ อ่า จนคำพี่น้องกันเนาะ ฮ่า คักกันขนาดเต็มรถพุ่นป้าเพื่อคนลงอีกเพื่อเมื่อเอาเทือนนี่ถือว่ามืดนะพี่น้องเอ้ย
สิบสี่แผ่น สิบสี่แผ่น สิบสี่แผ่นแล้วก็ อันรวมรวมทั้งหมดนี่มันเบิดอยู่ประมาณมวลประมาณดอกพี่น้อยเนาะสิบสามล้านเนาะสิบสามล้านอ่า
อืม
เจ็ดแสนเก้าสิบสี่พัน เป็นเงินบาทก็สองสองหมื่นเอ็ด
มันยังอันแบบบ่ได้มีแนวยกลงบ่นี่
โอ้ สองหมื่นเอ็ดอ่านี่ก็เงินบาทเนาะ
คนยกลงล้วนเลย
รุ่นนี้เอ่อ
รวมกันโลทั้งหมดทั้ง
ยกไผ่
คนลง
มวลนี่แหละพี่น้อยเนาะ
ยกมันเลยรุ่นนี้นะ
เทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วเนาะ
ยกให้ยกมันเลย
แม่น
กะโลนี่มันสี่สิบเนาะ
ไผได้ลายก็ยกลาย ไผได้น้อยก็ยกน้อย
บุเคยเข้ามาเนาะทางนี้ ลง ลงทางพี่น้องเอ้ย เอ้ยเป็นเป็นจังไดก็คือว่าคือมาทำแท้
เคยแล้วเนาะ
เออ มีเวียกอยู่ห้านบ่ อ่า
ลงเด้ลงทาง
อ่า
มาสองอันนั้นเด้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
เข้าฮอดซอยวัด
เลยเนาะเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ไปนอนนั่นล่ะนอนนั่นล่ะตู้กันได้นี่
ที่ต้องรุดแน่นอนเห็นเนาะ
อ่า วันหน้าก็จะเอาวันไอ้ยังก็มาน้ำก็ต้องเอาปีมาน้ำแล้ววันหน้า
เอาไปมานำเลย บ่ได้นี่เนาะต้องมีราคารุดลุยแน่นอน
เอาหยอกกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออหยอกก็เซลกันไปเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่า แบบก็มาเนี่ยเนาะแบบบ่ได้ใส่แบบอันนั้นมาเนาะ มันมันมันพอดีวิทย์อยู่นะเนาะได้กะ อ่าคือว่ายาวอีดีนี่เพิ่นสิเอาแบบ อ่าอันนั้นมาพี่น้องเนาะรถรถใส่ต่างหากเลยเนาะ
จังได
อ่ารถรถใส่โดยเฉพาะเลย
แม่น
อ่ารถคันนี้แหละพี่น้องเนาะที่ว่าไปส่งกะโลมัน เมื่อวานนี่เนาะ
โอ้
เอาลงก่อน
หาหาเลือกบอลลงเด้อบัดนี้เด้อเอาไว้บอลไหนบัดนี้
อ่าเดี๋ยวถามทางสพเพิ่นก่อน
เนาะ บ่บอกบอลแล้วเราก็บ่จักบอลไว้กันได้อเราก็
อืม
ลงบอลไหนบาทเนี่ย
ไว้ไว้ข้างๆนี่ก่อนบ่วะ
เอาไว้ใส่เด้บัดนี้
โอ้
พูดบ่
เจ้าทรายแน่เนาะ
ไว้ไว้พูดบ่ อ่าไว้พูดก็ได้เอาเอา มีบอก ว่าไว้ในพุ่นมันลุกเข้าไปเอาไว้
นั่นมาพดบอลนี่เนี่ยนี่เนาะว่าแท้เนาะเออพดพดบอลนี่เอาเข้าบอลนี่มันจะง่ายเจ้ากลัว พดออกเลยหัว
<laughs>
แม่นเพราะว่าอ่าให้เบรกเดี๋ยวพุ่นเข้ามาผัดลุมตุ้มตัวอีกก็ใช่ว่านี่
ยากแน่เนาะ
โอ้ยเอาสบายจะเม็ดเอาบาดนี้
นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อบอลครับตัวมันละ ปิดปิดการสัญจรก่อนจักหน่อย
บ่ได้ยิน
ปิดการสัญจรเส้นทางแป๊บหนึ่ง เที่ยวบ่ได้แล้วป่านนี้ปิดทางแล้ว
เอา คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ได้ เพราะว่าทางนั้นทีมงานเพิ่นมาส่งฮอด บอนฮอดทีเรียบร้อยเนาะอ่าหลังจากที่ว่า ถ้าโดนพอสมควรอยู่ จังใดก็เอาขอบคุณขอบคุณเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ที่ช่วยเข้ามา จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่คำก็สิได้จบคลิปได้เด้อบัดนี้ โอกาสคำว่าสบายดี